ทำงานประจำมาสิบปี ไม่คิดว่าจะปลดหนี้ห้าแสนได้ ขอบคุณกาแฟเกินยิ้ม เป็นกาแฟปลดหนี้ให้ชีวิตเลยค่ะ
เคยขายออนไลน์มาเยอะมากค่ะ พอมาเริ่มขายออนไลน์กับ okhappy มาขายกาแฟเกินยิ้ม เป็นกาแฟปลดหนี้ให้เลยค่ะ ชอบตรงที่ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องลงทุนมาก คือ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทก็ทำได้แล้วค่ะ รูปแบบระบบดีมาก ง่ายจริงๆ ซึ่งใครๆก็ทำได้แน่นอนค่ะ ปกติเป็นคนไม่ดื่มกาแฟเลยค่ะ ตอนนี้ขาดไม่ได้เลยกาแฟเกินยิ้ม ก็หกหลักแล้วค่ะ ไม่ได้ขายเลยสักชิ้น รายได้มาจากระบบเครือข่ายของคนที่เราไปชวนมาดื่มกาแฟเกินยิ้ม แล้วก็เครือข่ายของคนที่อยากปลดหนี้ที่อยากมีรายได้กับกาแฟเกินยิ้มนี่แหละค่ะ
แม่ไม่คิดว่าแม่ทำได้ อายุหกสิบเจ็ดแล้ว ตอนนี้แม่ได้เดือนละสามหมื่นแล้วสบายสบาย
กาแฟเกินยิ้ม กาแฟอาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เกรดพรีเมียม thirty-nine in one ด้วยส่วนผสมที่คัดสรรเพื่อสุขภาพ ลูทีน เบต้ากูแคลน ถั่งเช่า เห็ดหลินจือ น้ำมันรำข้าว งาดำ พลูคาว อะโวคาโด กระชายขาว บำรุงดวงตา ดูแลสายตา บำรุงสมอง ดูแลข้อ กระดูก เสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ลดไขมันในเลือด ดูแลความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติ เบาหวานความดันไขมันดื่มได้ ใจไม่สั่นไม่มีน้ำตาล สุขภาพดี สายตาดี ผิวพรรณดี รูปร่างดี
สายตาดีขึ้นนะคะ มองมองโทรศัพท์ชัดขึ้นนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่แว่นแล้วนะคะ
อร่อยค่ะเข้มข้นด้วย
พุงยุบเลยค่ะ ขับถ่ายก็คล่อง
อร่อยมากมาก
ในเรื่องของปวดเขาเนี่ย โอ้ คอเขาเนี่ย เสียงจะไม่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ใครได้ลองแล้วจะติดใจ ถูกใจคอกาแฟทุกๆคนค่ะ
สายตาดีขึ้น ข้อเข่าดีขึ้น นอนหลับลึก
ชาติอร่อย
สายตามองชัดมากเลยค่ะ
สายตาดีมาก
สายตาดีขึ้นบ้างจริงๆค่ะ
สายตาก็ไม่แห้งไม่แสบ แล้วก็ระบบขับถ่ายดีค่ะ
ทานแล้วทำให้สายตาเราดีมากๆเลย
ชอบมากค่ะ
มาเป็นครอบครัว okhappy ด้วยกันนะคะ